หลายคนคงชื่นชอบรสชาติปลากระป๋อง ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ บ้างก็นำไปต่อยอดปรุงรสเพิ่มเติม นำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนู เรียกได้ว่าเป็นอาหารคู่ครัวของใครหลายๆคน แต่รู้หรือไม่ว่าเมื่อ 200 ปีก่อน มันเคยเป็นปลาขวดแก้วมาก่อนค่ะ ปีพ.ศ. 2338 นายนิโคลา อัปแปร์ ชายชาวฝรั่งเศส ค้นหาวิธีถนอมอาหารด้วยการบรรจุปลาไว้ในขวดแก้ว จากนั้นก็นำขวดแก้วไปไว้ในน้ำเดือด จนได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ สามารถทำให้อาหารไม่เน่าเร็ว และยืดอายุของอาหารไปได้นานพอสมควรค่ะ แต่วิธีนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก เนื่องจากการสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลยังไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน 8 ปีต่อมาได้เกิดสงครามนโปเลียน รัฐบาลฝรั่งเศสพยายามหาวิธีถนอมอาหาร และลำเลียงไปยังกองทัพแนวหน้า และประกาศว่าหากใครสามารถเสนอวิธีการถนอมอาหารได้มีประสิทธิภาพที่สุด ก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินจำนวนมาก นิโคล่าจึงเข้าไปเผยแพร่ผลงานของตนเอง และรัฐบาลฝรั่งเศสในขณะนั้นก็ให้การยอมรับวิธีการถนอมอาหารของเขา ส่งผลให้ปลาขวดแก้ว บรรพบุรุษของปลากระป๋อง เป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งยุโรป ต่อมานักประดิษฐ์ชาวอังกฤษชื่อว่าปีเตอร์ดูรันได้เสนอให้ใช้ภาชนะชนิดใหม่ในการบรรจุอาหาร ซึ่งก็คือกระป๋องที่ทำจากดีบุกนั่นเองค่ะ เพื่อแก้ปัญหาด้านการขนส่ง เนื่องจากขวดแก้วสมัยนั้นมีน้ำหนักมากและแตกง่าย พ่อค้าชาวสกอตแลนด์เป็นกลุ่มแรกๆ ที่นำปลามาบรรจุในกระป๋องดีบุกเพื่อส่งขายไปตามสถานที่ต่างๆ ตามคำแนะนำของนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ ทำให้ปลาขวดแก้วได้กลายมาเป็นปลากระป๋องที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันยังมีการถนอมอาหารที่ใช้ขวดแก้วให้เราเห็นอยู่มากมายค่ะ เนื่องจากเทคโนโลยีการผลิตและการขนส่งได้พัฒนาขึ้นตามยุคสมัย แม้แต่ปลากระป๋องบางยี่ห้อก็กลับไปเป็นปลาขวดแก้วให้เราเห็นบ้างแล้ว จะว่าไป นายนิโคล่า อัปแปร์จะเป็นบิดาแห่งปลากระป๋องซะทีเดียวก็ไม่ได้ เนื่องจากผลงานของเขาถูกนำไปใช้กับอาหารหลายชนิด ทั่วโลกจึงยกให้เขาเป็นบิดาแห่งการถนอมอาหารด้วยการบรรจุกระป๋องค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ